ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มนะครับ ผมวันนี้ก็มาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่หมู่บ้านกระเบาครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งที่นะครับ ที่มีการเอ่อน้ำท่วมนะครับ ก็จะมาดูนะครับ <laughs> ว่า วันนี้พ่อแม่พี่น้องเขาทำอะไรกันอยู่ที่โน่นนะครับ อันนี้เป็นทางคอนกรีตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นถนนสายน้ำแล้วนะครับ น้ำท่วมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่า ผู้ใหญ่เขาทำอะไรกัน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินลุยน้ำเลยนะครับ ครับ ก็เกือบสูงเท่าหัวเข่านะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศฝน ปรอยๆนะครับ ลุงป้าน้าอาเขาก็กำลังนะครับ หว่านแหครับหว่านแห คนละจุดคนละจุดเลยนะครับ วันนี้ เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ หว่านในเอ่อเป็นพื้นคอนกรีตนะครับผม ปลาเล็กปลาน้อยปลาขาวปลาใหญ่ก็นี่นะครับ มัน ว่ายน้ำมานะครับ บ้านนึงครับ
ปีไฟ
โอ้ <laughs> โอ้ ครับ ฝั่งนั้นก็ได้เรื่อยๆนะครับ ลุงกำลังโม้ครับอ๋อครูกำลังโม้
ปลากำลังหม้อ
ครับ
ปลามันหม้อนะคือปรึก
เอ อเรื่องเรื่องแรงไตร
ปลา นี่กำลังไอ้โมมันยังบ้านกันก็พอไปบ้าน
นี่ นี่ครับ เออกำลังกำลังพอได้เลยนะครับ เนี่ย ทอดหนึ่งอ่ะกินกับตำส้มครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของคนในชุมชนนะครับ แต่ก่อนว่าน้ำมาปลากินหมดนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมาเราหว่านแหครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ดูนะครับ ฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่งห้วยนะครับ ฝั่งห้วย น้ำทะลักไหลไหลลงมาจากตรงนั้นนะครับ ไหลลงมา ดูครับตอนนี้เกือบเท่าหัวเข่าครับ สถานการณ์น้ำท่วมในหลาย ๆ พื้นที่ของ เอ่ออำเภอขุนหาญนะครับ นี้เราก็จะมารีวิว ครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสคือน้ำมานะครับ มันเป็นวิกฤตแล้วก็เรามาหาปลาเราข้างหน้าระบอง จังหันวะเออจักรยานก็ได้ตัวมอไซค์ให้วิโมนมานะ นะครับเป็นภาษาถิ่นนะครับ ทางผมถิ่นเขมรนะครับ โอ้ ลูก หน้าหวานแล้วนะครับ แบบความสามารถใครความสามารถมันเลยนะครับ ก็จะทักทายพูดคุยกันด้วยภาษาเขมรครับซะส่วนใหญ่นะครับ ใครที่ฟังไม่ออกก็ อ่า <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้อันนี้ก็ทางเข้าบ้านกระเบานะครับผม ลงไปแต่ตอนนี้ถูกน้ำนะครับ ผ่าเลยนะครับผ่าทางอะครับมันไหลมา ถือว่าหนักนะครับในในตรงนี้นะครับ บ้านเองปู มันอยู่อันนี้มันโดมือพอง อ่า ส
ครับ
นะ ฮะ เดี๋ยวมาดูปลาในคลองครับคลองโอ
โอ้ยมันเองโอ้มัน
้กำลังมาครับ อ่ากำลังมา สุดยอดเลยไหน โอ้เนี่ยครับ เนี่ย เริ่มก็รุ่นรุ่นนี้นะครับปลาขาวน้อยครับเอาไว้ทอด ที่กับตำส้ม ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำมัน มันมาหนักนะครับเนี่ยลงลงมาดูครับดูแสน้ำครับ ไหลนะครับแต่เรายังพอเดินได้ไหมก็ยังพอเดินได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ หาจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับในการหว่าน <laughs> ทีละตัวสองตัวสามตัว <laughs> ต่อเลย อ่ามาดูนะครับ นะครับ จับจุดนะครับหว่านนะครับ
แม่ไปบ้านแม่พี่ฮอนเดิม
ต้องดูรอจังหวะสักนิดนึงครับก็เป็นการหว่านแบบเดาๆเอาครับว่าปลาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ได้หรือไม่ได้ครับ สถานการณ์ครับ ฝั่งฝั่งทางนู้นก็ยังมีอีกนะครับ ลุงป้าน้าอามาหว่านแหครับ ใส่มองค่อนข้างยากครับ ต้องใส่แบบน้ำเบาๆนะครับข้างๆข้างๆทางครับหรือในคันแทนานะครับอ่า ที่น้ำมันนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวดูหน้าหวาน
กำลังอสมาช่วยด้วย
<laughs> หวานแล้วครับ อ่านะครับ ก็ต้องรีบสาวนะครับ ต้องรีบสาวหาหัวของแหนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม
พี่นับเองนะไอ้บง
นี่นะครับ
ที่ทักทง
ทางตรงตรงนะครับ
เออ
ครับ
ในสวรรค์เวียนลึกอัพ
<laughs> เต้นอนจงเวียละเองนะ
โอ้
รอบนี้ไม่ได้ครับไม่ขึ้นโอ้ยหลุดไปเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ย่อย
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้